ณ ชุมชนเก่าแก่ริมฝั่งแม่น้ำ นามว่าบ้านท่าบุญ วิถีชีวิตของผู้คนผูกพันอยู่กับสายน้ำและวัดวาอารามมาช้านาน ที่นี่เป็นที่อยู่ของชายสองคน ผู้มีวิถีแห่งการสร้างบุญที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง คนหนึ่งคือเถ้าแก่บุญรอด พ่อค้าผู้มั่งคั่งที่สุดในตลาด อีกคนหนึ่งคือ ลุงมีชัย ชายชราผู้มีอาชีพสานตะกร้าไม้ไผ่อยู่ที่ท้ายหมู่บ้าน เถ้าแก่บุญรอดเป็นที่รู้จักกันทั่วทั้งตำบล ในฐานะเจ้าภาพ อุปถัมภ์วัดวาอาราม ทุกงานบุญใหญ่ของวัดจะต้องมีชื่อของเขาเป็นประธานจัดงานเสมอ ของที่เขานำมาถวายพระนั้น ล้วนแต่เป็นของที่เลิศหรูและมีราคาแพงที่สุด ไม่ว่าจะเป็นผ้าไตรจีวรเนื้อดีที่สุดจากในกรุงเทพ ชุดเครื่องสังฆทานที่จัดอย่างใหญ่โตโอ่อ่า หรือแม้กระทั่งภัตตาหารที่สั่งมาจากภัตตาคารชื่อดัง การทำบุญของเถ้าแก่บุญรอดนั้นเป็นไปอย่างยิ่งใหญ่และเปิดเผยเสมอ เขามักจะประกาศยอดเงินบริจาคของตนให้ทุกคนได้รับรู้ และมักจะมองผู้ที่ทำบุญน้อยกว่า ด้วยสายตาที่แฝงไว้ด้วยการดูแคลนเล็กน้อย สำหรับเขาแล้ว การทำบุญคือการลงทุน คือการสร้างบารมี คือการประกาศสถานะทางสังคม และคือการต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อขอให้ธุรกิจของตนรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ในทางกลับกัน การทำบุญของลุงมีชัยนั้นเป็นไปอย่างเงียบสงบและสมถะ ทุกเช้าวันพระ ลุงมีชัยจะนำปิ่นโตเถาเล็กๆ ที่บรรจุเพียงข้าวสวยร้อนๆ กับแกงเลียงผักสวนครัวที่แกปลูกเอง ไปถวายพระที่วัด ตะกร้าไม้ไผ่ที่แกสานอย่างสุดฝีมือ ก็จะถูกนำไปถวายให้วัดได้ใช้ประโยชน์อยู่เป็นประจำ ของที่ลุงมีชัยถวายนั้น อาจจะดูไม่มีราคาค่างวดในสายตาของใครหลายคน แต่ทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้นจากน้ำพักน้ำแรง และที่สำคัญที่สุด คือมันเกิดขึ้นจากเจตนาที่บริสุทธิ์ แกทำบุญด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความเคารพในพระรัตนตรัย ด้วยความปรารถนาที่จะค้ำจุนพระศาสนาอย่างแท้จริง โดยไม่เคยร้องขอหรือคาดหวังสิ่งใดตอบแทน จุดเริ่มต้นที่ทำให้เมล็ดพันธุ์แห่งศรัทธาที่แตกต่างกันของคนทั้งสอง ต้องมาประชันกันคือ วันที่หลวงพ่อสาคร เจ้าอาวาสวัดท่าบุญ ได้ประกาศว่าบาตรพระที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนั้นเก่าและชำรุดทรุดโทรมลงมากแล้ว ทางวัดจึงมีความประสงค์ที่จะจัดหาบาตรชุดใหม่ถวายแด่คณะสงฆ์ทั้งหมด ข่าวนี้ไปถึงหูของเถ้าแก่บุญรอด เขามองว่านี่คือโอกาสทองที่จะได้สร้างชื่อเสียงและบารมีครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด เขารีบเดินทางเข้ากรุงเทพทันที และไปสั่งทำบาตรชุดพิเศษที่ทำจากสแตนเลสเนื้อดีที่สุด ขัดขึ้นเงาวาววับราวกับกระจก พร้อมทั้งสลักชื่อของเขาและครอบครัวไว้ที่ฝาบาตรทุกใบ เขาใช้เงินไปกับบาตรชุดนี้เป็นเงินมหาศาล และได้ป่าวประกาศให้คนทั้งตลาดได้รับรู้ถึงมหากุศลที่เขากำลังจะทำ ส่วนลุงมีชัย เมื่อได้ยินข่าวนั้น เขากลับไม่ได้รู้สึกทุกข์ร้อนใจที่ไม่มีเงินพอจะไปซื้อของแพงมาถวายแข่งกับใคร แต่เขากลับเข้าไปในป่าหลังหมู่บ้าน ค่อยๆ คัดเลือกกะลามะพร้าวที่มีรูปทรงสวยงามและสมบูรณ์ที่สุด จากนั้นเขาก็ได้นำมันกลับมา แล้วใช้เวลาตลอดหลายสัปดาห์ ค่อยๆ บรรจงขัดแต่งกะลามะพร้าวเหล่านั้นด้วยสองมือของตนเอง จนมันกลายเป็นบาตรกะลาที่เรียบง่าย แต่ได้สัดส่วนที่งดงาม เนื้อกะลาที่ถูกขัดจนขึ้นเงาตามธรรมชาติ สะท้อนให้เห็นถึงความเพียรพยายามและสมาธิของผู้สร้าง ทุกขั้นตอนการทำบาตรกะลาของลุงมีชัยนั้น คือการปฏิบัติธรรม คือการภาวนา คือการใส่หัวใจลงไปในวัตถุทานอย่างแท้จริง วันถวายบาตรมาถึง เถ้าแก่บุญรอดได้จัดขบวนแห่บาตรสแตนเลสของเขามาอย่างยิ่งใหญ่ ชาวบ้านต่างมาร่วมอนุโมทนาและชื่นชมในความงดงามและความมั่งคั่งของเขา เมื่อเขาได้นำบาตรขึ้นถวายแด่หลวงพ่อสาคร เขาก็กระซิบข้างหูหลวงพ่อเบาๆว่า บาตรชุดนี้เป็นรุ่นเดียวกับที่วัดหลวงในกรุงเทพ เขาใช้กันเลยนะครับหลวงพ่อ รับรองว่าทนทานไปอีก100 ปี บุญครั้งนี้คงจะส่งให้ธุรกิจของผมเจริญรุ่งเรืองไปอีกนานเท่านานนะครับ หลังจากนั้น ลุงมีชัยก็ได้ค่อยๆ ประคองบาตรกะลาที่เขาทำเองกับมือขึ้นไปบนศาลา เมื่อชาวบ้านได้เห็นบาตรกะลาของลุงมีชัย เสียงซุบซิบก็ดังขึ้น บางคนถึงกับหัวเราะเยาะออกมาเบาๆว่า เอาของไม่มีราคามาถวาย จะได้บุญสักเท่าไหร่กันเชียว เถ้าแก่บุญรอดมองภาพนั้นด้วยรอยยิ้มที่มุมปาก รู้สึกพึงพอใจในชัยชนะของตน ลุงมีชัยไม่ได้สะทกสะท้านต่อสายตาและคำพูดเหล่านั้น แกคุกเข่าลงเบื้องหน้าหลวงพ่อ แล้วประเคนบาตรกะลาถวายด้วยกิริยาที่นอบน้อมและสงบ ของของกระผมอาจจะไม่มีราคาค่างวดอะไร แต่กระผมได้ตั้งใจทำมันขึ้นมาอย่างสุดฝีมือ เพื่อถวายให้พระคุณเจ้าได้ใช้ประโยชน์ในการบิณฑบาต โปรดเมตตารับไว้ด้วยเถิดขอรับ หลวงพ่อสาคร รับบาตรทั้งสองชนิดมาด้วยรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยเมตตาเช่นเดียวกัน ท่านไม่ได้แสดงความชื่นชมในบาตรสแตนเลสมากกว่าบาตรกะลาเลยแม้แต่น้อย ท่านเพียงแต่มองไปที่ญาติโยมทั้งหลาย แล้วกล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เรียบนิ่ง แต่กังวานไปทั่วทั้งศาลาว่า สาธุ ญาติโยมทั้งหลาย คุณค่าของวัตถุทานนั้นไม่ได้วัดกันที่ราคา หรือความสวยงามที่ตาเห็นเสมอไป แต่ตาชั่งที่แท้จริงนั้นมันอยู่ในใจของผู้ให้ต่างหาก เจตนาที่บริสุทธิ์ แม้จะถวายเพียงข้าวทัพพีเดียว ก็อาจมีอานิสงส์มากกว่าการถวายปราสาทราชวัง ที่สร้างขึ้นด้วยความโอ้อวดก็เป็นได้ คำพูดของหลวงพ่อทำให้หลายคนได้สติ แต่สำหรับเถ้าแก่บุญรอดแล้ว มันกลับทำให้เขารู้สึกขุ่นมัวใจเล็กน้อย เขาเชื่อมั่นว่าเงินที่เขาจ่ายไป ย่อมต้องซื้อบุญได้มากกว่ากะลามะพร้าวราคาไม่กี่บาทอย่างแน่นอน เมล็ดพันธุ์แห่งศรัทธาสองชนิดได้ถูกหว่านลงไปในผืนนาแห่งพระพุทธศาสนาแล้ว เมล็ดพันธุ์หนึ่งคือเมล็ดพันธุ์ที่เคลือบไว้ด้วยเปลือกนอกอันสวยหรูของอัตตา ส่วนเมล็ดพันธุ์หนึ่งคือเมล็ดพันธุ์ที่บริสุทธิ์และถ่อมตนของศรัทธา ซึ่งเมล็ดพันธุ์ชนิดไหนจะงอกงามและให้ดอกผลที่แท้จริง กาลเวลาและกฎแห่งกรรมเท่านั้นที่จะเป็นผู้ให้คำตอบ
หลังจากวันถวายบาตรผ่านพ้นไป ชีวิตของคนทั้งสองก็ดำเนินต่อไปในวิถีของตน เถ้าแก่บุญรอดยังคงทำบุญอย่างยิ่งใหญ่เช่นเคย และดูเหมือนว่าการลงทุนของเขาจะให้ผลตอบแทนเป็นอย่างดี กิจการค้าขายของเขาเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างรวดเร็ว เขาชนะการประมูลงานใหญ่ๆ ได้กำไรมหาศาล และกลายเป็นผู้มีอิทธิพลที่ใครๆต่างก็ต้องเกรงใจ เขาเชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจว่า นี่คืออานิสงส์จากบาตรสแตนเลสและมหากุศลต่างๆ ที่เขาได้สร้างไว้ เขายิ่งทำบุญหนักขึ้น แต่เป็นการทำบุญที่หวังผลตอบแทนมากขึ้น ทุกครั้งที่เขาใส่บาตร เขาจะอธิษฐานขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง ทุกครั้งที่เขาบริจาคเงินให้วัด เขาจะขอให้ธุรกิจของเขามีกำไรเพิ่มขึ้นเป็น10เท่าร้อยเท่า ความศรัทธาของเขาได้แปลเปลี่ยนไปเป็นการต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยสมบูรณ์ แต่ทว่า ท่ามกลางความสำเร็จและความมั่งคั่งที่เพิ่มพูนขึ้นนั้น เงาของความทุกข์บางอย่างก็ได้เริ่มคืบคลานเข้ามาในชีวิตของเขาอย่างเงียบเชียบ เถ้าแก่บุญรอดกลายเป็นคนนอนไม่หลับ เขามักจะสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยอาการใจสั่นและหวาดระแวง เขารู้สึกกระสับกระส่ายและไม่มีความสุข แม้จะนอนอยู่ในคฤหาสน์หลังใหญ่ และมีเงินทองมากมายก่ายกองก็ตาม ความสัมพันธ์ในครอบครัวก็เริ่มมีปัญหา ลูกๆของเขาถูกเลี้ยงดูด้วยเงิน จนกลายเป็นเด็กที่เอาแต่ใจและไม่เคารพใคร ภรรยาของเขาก็ทุกข์ใจกับความเครียดและความเจ้าอารมณ์ที่เพิ่มขึ้นทุกวัน ในทางกลับกัน ชีวิตของลุงมีชัยยังคงเรียบง่ายและสงบสุขเช่นเดิม แกยังคงตื่นแต่เช้าเพื่อสานตะกร้า และนำข้าวแกงไปถวายพระในวันพระ กิจการสานตะกร้าเล็กๆของแกไม่ได้ร่ำรวยขึ้น แต่ก็ไม่เคยขาดทุน เพราะผลิตภัณฑ์ของแกมีคุณภาพ และเป็นที่ต้องการของชาวบ้านอยู่เสมอ สิ่งที่งอกงามขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในชีวิตของลุงมีชัยคือ ความสุขและความสงบในหัวใจ แกล้มตัวลงนอนทุกคืนอย่างเป็นสุข ตื่นขึ้นมาทุกเช้าด้วยจิตใจที่เบิกบาน ครอบครัวของแกอบอุ่นและเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ลูกหลานต่างเคารพรักและกตัญญูต่อแก ในขณะเดียวกัน ที่วัดท่าบุญ เสียงสะท้อนแห่งบุญที่แท้จริงก็ได้ปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน แต่เป็นเสียงสะท้อนที่คนภายนอกไม่อาจได้ยิน บาตรสแตนเลสของเถ้าแก่บุญรอดนั้น แม้จะดูสวยงามและทนทาน แต่ในทางปฏิบัติ กลับสร้างความลำบากให้แก่พระสงฆ์อย่างยิ่งใหญ่ มันมีน้ำหนักมากทำให้การเดินบิณฑบาตเป็นไปด้วยความยากลำบาก เวลาที่ถูกแดดร้อนๆส่อง ตัวบาตรก็จะร้อนระอุจนแทบจะจับไม่ได้ และที่สำคัญคือ เมื่อใส่อาหารที่มีรสเปรี้ยวหรือรสเค็ม โลหะก็จะทำปฏิกิริยากับอาหารทำให้อาหารเสียรสชาติ และบางครั้งก็ถึงกับบูดเสียได้ พระสงฆ์ส่วนใหญ่จึงจำต้องเก็บไว้ และนำออกมาใช้เฉพาะในงานพิธีสำคัญสำคัญเท่านั้น เพื่อเป็นการรักษาน้ำใจของผู้ถวาย ส่วนบาตรกะลาของลุงมีชัยนั้น กลับกลายเป็นบาตรใบโปรดของพระเณรแทบทุกรูป มันมีน้ำหนักเบา ถือได้สะดวก ไม่ทำปฏิกิริยากับอาหาร และยังสามารถเก็บความร้อนของข้าวสวยไว้ได้นาน ทุกเช้าที่พระสงฆ์ออกบิณฑบาต บาตรกะลาเหล่านี้จะถูกนำออกมาใช้งาน และทุกครั้งที่พระท่านได้สัมผัสกับบาตรที่เรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยประโยชน์ใช้สอยนี้ ท่านก็จะอดระลึกถึงเจตนาอันบริสุทธิ์ และความเพียรพยายามของผู้สร้างไม่ได้ จิตของท่านจึงเกิดความอนุโมทนาในบุญกุศลของลุงมีชัยอยู่เสมอ วันหนึ่ง หลวงพ่อสาครได้ขึ้นแสดงธรรมบนศาลากลางเปรียญ โดยมีเถ้าแก่บุญรอดนั่งฟังอยู่ที่แถวหน้าสุดด้วย หลวงพ่อได้เทศนาถึงเรื่องอานิสงส์ของทาน ญาติโยมทั้งหลาย บุญกุศลที่เราสร้างนั้น เปรียบได้กับการปลูกต้นไม้ เจตนาของเราคือเมล็ดพันธุ์ วัตถุทานคือดิน และเนื้อนาบุญคืออากาศและแสงแดด หากเราใช้เมล็ดพันธุ์แห่งความโลภและความโอ้อวด แม้จะปลูกลงในดินที่อุดมสมบูรณ์เพียงใด ต้นไม้ที่งอกขึ้นมานั้น ก็อาจจะให้ดอกผลที่เป็นวัตถุเงินทอง แต่ดอกผลนั้นมันจะมีรสชาติที่ร้อนรน และอาจจะมีหนามแหลมคมที่คอยทิ่มแทงให้เราต้องเจ็บปวดอยู่เสมอ เหมือนกับเศรษฐีบางคน ที่ยิ่งรวยก็ยิ่งทุกข์ ยิ่งมีมากก็ยิ่งนอนไม่หลับ แต่ถ้าหากเราใช้เมล็ดพันธุ์แห่งเจตนาอันบริสุทธิ์ แม้จะปลูกลงในดินที่เป็นเพียงของธรรมดาสามัญ แต่เมื่อได้อาศัยอากาศและแสงแดด คือเนื้อนาบุญอันประเสริฐแล้ว ต้นไม้ที่งอกขึ้นมานั้นก็จะให้ดอกผลที่เป็นความสงบและความร่มเย็นในหัวใจ ซึ่งเป็นทรัพย์สมบัติที่ประเสริฐยิ่งกว่าเงินทองใดในโลกนี้ คำเทศนาของหลวงพ่อในวันนั้น แทงใจดำของเถ้าแก่บุญรอดอย่างจัง แต่ด้วยทิฏฐิมานะอันแรงกล้า เขากลับไม่ยอมรับความจริง และคิดเข้าข้างตัวเองว่า หลวงพ่อคงจะหมายถึงเศรษฐีคนอื่น ไม่ใช่ตัวเขาอย่างแน่นอน เสียงสะท้อนแห่งบุญที่แท้จริงได้ดังก้องขึ้นแล้ว แต่เขากลับเลือกที่จะปิดหูของตนเอง และยังคงดำเนินชีวิตอยู่ในเส้นทางเดิม เส้นทางที่กำลังจะนำพาเขาไปสู่บทเรียนที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิต
วัฏจักรแห่งกรรมนั้นหมุนเวียนไปอย่างเที่ยงตรงเสมอ มันอาจจะดูเชื่องช้าในบางครั้ง แต่เมื่อถึงเวลาที่เหตุปัจจัยพร้อม ผลของมันก็จะปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรง ดุจเดียวกับพายุที่ก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆในท้องทะเล และพัดกระหน่ำเข้าสู่ชายฝั่ง โดยไม่มีใครคาดคิด พายุลูกนั้นได้พัดเข้ามาในชีวิตของเถ้าแก่บุญรอด ในรูปแบบของวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ที่ส่งผลกระทบไปทั่วทั้งประเทศ กิจการค้าขายที่เคยรุ่งเรืองของเขา ซึ่งตั้งอยู่บนฐานของการเก็งกำไรและความเสี่ยง ได้พังครื้นลงมาอย่างไม่เป็นท่า ลูกค้าที่เคยสั่งของล็อตใหญ่ ๆ พากันยกเลิกคำสั่งซื้อ หุ้นส่วนที่เคยร่วมลงทุนกันมาก็ถอนตัวออกไป และที่เลวร้ายที่สุดคือ เขาถูกหุ้นส่วนที่เขาไว้ใจที่สุด โกงเงินก้อนสุดท้ายไปจนหมดตัว จากมหาเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่ เถ้าแก่บุญรอดได้กลายเป็นบุคคลล้มละลายในชั่วข้ามคืน คฤหาสน์หลังใหญ่ถูกธนาคารยึด รถยนต์ราคาแพงถูกขายทอดตลาด เพื่อนฝูงและบริวารที่เคยห้อมล้อมเขาในยามรุ่งเรือง ต่างหายหน้าไปจนหมดสิ้น เหลือเพียงภรรยาและลูกๆ ที่ต้องมาร่วมตกระกำลำบากไปกับเขา ความทุกข์ที่เคยเป็นเพียงเงา บัดนี้ได้ปรากฏตัวขึ้นเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน อาการนอนไม่หลับของเขารุนแรงขึ้นจนแทบไม่ได้นอนเลยตลอดทั้งคืน ความเครียดและความสิ้นหวังได้กัดกินหัวใจของเขาจนร่างกายทรุดโทรมลงอย่างรวดเร็ว เขาไม่ได้โกรธโชคชะตา แต่เขาโกรธสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขาโกรธพระ โกรธวัด และโกรธบุญที่เขาเคยทำไว้ มันเกิดอะไรขึ้น เขาตะโกนใส่หน้าภรรยาในคืนหนึ่ง ฉันทำบุญไปตั้งมากมาย ฉันสร้างโบสถ์ ฉันทอดกฐินเป็นล้าน ฉันถวายบาตรที่แพงที่สุด แล้วดูสิ่งที่ฉันได้รับสิ มันยุติธรรมแล้วเหรอ สู้ไอ้แก่นนั่นก็ไม่ได้ ถวายแค่กะลามะพร้าว แต่กลับมีความสุขดีอยู่ได้ ในทางกลับกัน พายุลูกเดียวกันนี้ กลับทำได้เพียงแค่พัดให้กิ่งก้านของต้นไม้ใหญ่ ที่ชื่อว่าลุงมีชัย สั่นไหวเพียงเล็กน้อยเท่านั้น วิกฤตเศรษฐกิจทำให้ยอดขายตะกร้าของแกอาจจะลดลงไปบ้าง แต่เนื่องจากชีวิตของแกตั้งอยู่บนความพอเพียง และไม่ได้มีหนี้สินใด ๆ เลย ครอบครัวของแกจึงยังคงดำเนินชีวิตต่อไปได้ตามปกติ และที่สำคัญที่สุดคือ ทุนทางสังคมที่ลุงมีชัยได้สั่งสมมาตลอดชีวิต ได้แสดงอานุภาพออกมาในยามนี้ เพื่อนบ้านที่เคยได้รับน้ำใจจากแก ต่างก็นำข้าวปลาอาหารมาแบ่งปันกัน ลูกหลานที่แกเคยให้ความช่วยเหลือ ก็ส่งเงินมาให้ใช้อย่างสม่ำเสมอ ครอบครัวของแกไม่ได้ร่ำรวย แต่กลับมั่งคั่งไปด้วยความรักและน้ำใจจากคนรอบข้าง ความสงบสุขในหัวใจของแกไม่ได้ลดน้อยถอยลงไปเลยแม้แต่น้อย ในวันที่เถ้าแก่บุญรอดรู้สึกมืดมนที่สุด หลังจากที่ถูกเจ้าหนี้ตามทวงจนต้องหนีหัวสุกหัวซุน เขาได้เดินอย่างไร้จุดหมายมาจนถึงหน้าวัดท่าบุญ ภาพที่เขาเห็นคือหลวงพ่อสาครที่กำลังนำพระเณรทำความสะอาดศาลาวัดอยู่ ในตอนแรกเขาตั้งใจจะเข้าไปต่อว่าหลวงพ่อให้สมกับความแค้นที่อัดแน่นอยู่ในอก แต่ก่อนที่เขาจะได้ก้าวเข้าไป สายตาของเขาก็พลันไปสะดุดกับภาพภาพหนึ่ง ที่ทำให้หัวใจของเขาชาว่าไปทั้งตัว เขามองเห็นสามเณรรูปหนึ่ง ที่กำลังใช้ผ้าขี้ริ้วเก่าๆ เช็ดบาตรสแตนเลสใบหนึ่งที่วางคว่ำอยู่บนชั้นเก็บของอย่างไม่ใส่ใจนักหนา บาตรที่เคยเงาวับ บัดนี้กลับหมองคล้ำ และมีรอยขีดข่วนเต็มไปหมด ที่ฝาบาตรนั้น เขายังคงมองเห็นชื่อและครอบครัวที่สลักไว้อย่างชัดเจน มันนอนนิ่งอยู่ในมุมอับ ราวกับของที่ไม่มีใครต้องการ และในวินาทีเดียวกันนั้นเอง เขาก็ได้เห็นพระภิกษุชรารูปหนึ่ง ที่กำลังจะออกไปทำกิจของสงฆ์ได้เดินมาหยิบบาตรที่วางอยู่บนชั้นสูงสุดอย่างทนุถนอม บาตรใบนั้นคือ บาตรกะลาของลุงมีชัย แม้จะผ่านการใช้งานมานานปี แต่มันก็ยังคงดูสวยงามและสมบูรณ์ พระภิกษุรูปนั้นได้ใช้ผ้าเนื้อดี ค่อยๆเช็ดบาตรอย่างเบามือ แล้วอุ้มประคองมันไว้แนบอกก่อนจะเดินออกไปอย่างสงบ ภาพสองภาพที่เกิดขึ้นพร้อมกันนั้น ได้กระแทกเข้าสู่หัวใจของเถ้าแก่บุญรอดอย่างรุนแรง ยิ่งกว่าการล้มละลาย ยิ่งกว่าการถูกโกง มันคือภาพสะท้อนของความจริงที่เขาปฏิเสธมาโดยตลอด เขาเข้าใจในทันทีว่า บุญที่เขาทำนั้น มันเป็นบุญที่หนัก เป็นบุญที่ร้อน เป็นบุญที่สร้างภาระให้แก่ผู้รับ เป็นบุญที่เกิดจากความอยาก ส่วนบุญของลุงมีชัยนั้น มันเป็นบุญที่เบา เป็นบุญที่เย็น เป็นบุญที่เกื้อกูลและมีประโยชน์อย่างแท้จริง เป็นบุญที่เกิดจากการให้โดยไม่หวังผล คำเทศนาของหลวงพ่อสาครในวันนั้น ได้ย้อนกลับมาดังก้องอยู่ในโสตประสาทของเขา ต้นไม้ที่งอกขึ้นมานั้น ก็อาจจะให้ดอกผลที่เป็นวัตถุเงินทอง แต่ดอกผลนั้นมันจะมีรสชาติที่ร้อนรน และอาจจะมีหนามแหลมคมที่คอยทิ่มแทงให้เราต้องเจ็บปวดอยู่เสมอ บัดนี้หนามแหลมคมเหล่านั้น มันได้ทิ่มแทงเขาทั้งร่างกายและจิตใจ จนแทบจะทนต่อไปไม่ไหวแล้ว พายุแห่งวิบากกรรมได้พัดผ่านไป ทิ้งไว้เพียงซากปรักหักพังของชีวิต และบทเรียนที่เจ็บปวดที่สุด ที่เขาจะต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับมันให้ได้
เถ้าแก่บุญรอดทรุดตัวลงนั่งกับพื้นดินหน้าวัด ความหยิ่งผยองและทิฏฐิมานะที่เคยเป็นดั่งเกราะกำบังของเขามาตลอดชีวิต ได้พังทลายลงอย่างสิ้นเชิง น้ำตาของลูกผู้ชายไหลรินออกมาเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปี มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความโกรธแค้น แต่เป็นน้ำตาแห่งการยอมรับความจริง และการสำนึกผิดอย่างแท้จริง
หลวงพ่อสาคร ผู้ซึ่งมองเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดอยู่เงียบๆ ได้เดินเข้ามาหาเขา แล้วยื่นมือมาให้ ลุกขึ้นเถอะโยมบุญรอด พายุที่ร้ายที่สุด มันได้ผ่านพ้นไปแล้ว เถ้าแก่บุญรอดได้ก้มลงกราบแทบเท้าของหลวงพ่อ แล้วสารภาพความผิดทั้งหมดที่เขาได้เคยคิดและทำลงไป ตั้งแต่เจตนาที่ไม่บริสุทธิ์ในการทำบุญ ไปจนถึงการดูถูกดูแคลนผู้อื่น หลวงพ่อได้รับฟังทุกอย่างด้วยความเมตตา โดยไม่ได้กล่าวคำซ้ำเติมใด ๆ เลยแม้แต่คำเดียว ดีแล้วโยม การที่โยมได้เห็นความจริง และยอมรับในความผิดพลาดของตนเอง นั่นแหละคือแสงสว่างดวงแรกที่ส่องเข้ามาในชีวิตของโยม มันคือจุดเริ่มต้นของการสร้างบุญที่แท้จริง หลวงพ่อกล่าว หลังจากวันนั้นเถ้าแก่บุญรอดได้กลายเป็นคนใหม่ เขาและครอบครัวได้ย้ายไปอาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆ ท้ายตลาด และเริ่มต้นชีวิตใหม่จากศูนย์ เขาไม่ได้กลับไปทำธุรกิจค้าขายอีกต่อไป แต่เขาได้ใช้เรี่ยวแรงที่ยังพอมีอยู่ มารับจ้างทำงานเล็กๆ น้อยๆ ในตลาดเพื่อประทังชีวิต แต่สิ่งที่เขาทำเป็นกิจวัตรคือ การมาช่วยงานที่วัดทุกวัน เขาไม่ได้มาเพื่อบริจาคเงิน เพราะเขาไม่มีเงินอีกต่อไปแล้ว แต่เขามาเพื่อถวายแรง เขามาช่วยกวาดลานวัด ขัดห้องน้ำ ล้างจาน และทำทุกอย่างที่เขาสามารถทำได้ เพื่อเป็นการไถ่โทษ และเป็นการสร้างบุญด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์เป็นครั้งแรกในชีวิต ชาวบ้านที่เคยนับหน้าถือตาเขาในฐานะเศรษฐี บัดนี้กลับมองเขาด้วยสายตาที่แปลกไป บางคนก็สมน้ำหน้า บางคนก็เวทนา แต่ก็มีคนหนึ่งที่มองเขาด้วยสายตาแห่งความเข้าใจและมิตรภาพเสมอ นั่นคือ ลุงมีชัย วันหนึ่ง ขณะที่บุญรอดกำลังขัดพื้นศาลาวัดอย่างเงียบๆ ลุงมีชัยก็ได้เดินเข้ามาหาเขา พร้อมกับปิ่นโตในมือ พักกินข้าวก่อนเถอะคุณบุญรอด ทำนานมาเหนื่อยๆ บุญรอดมองหน้าลุงมีชัยด้วยความรู้สึกละอายใจอย่างสุดซึ้ง เขาไม่กล้าแม้แต่จะสบตาตรงๆ ขอบคุณมากลุงมีชัย แต่ผมไม่กล้ารับของของลุงหรอก ผมมันคนบาป ผมเคยดูถูกลุงไว้มาก ลุงมีชัยยิ้มอย่างใจดี เรื่องเก่าๆก็ปล่อยให้มันผ่านไปเถอะคุณ คนเรามันผิดพลาดกันได้ ที่สำคัญคือวันนี้เราได้เริ่มต้นใหม่แล้ว มากินข้าวด้วยกันเถอะ แกงเลียงฝีมือยายแช่มเขาอร่อยนะ น้ำใจอันบริสุทธิ์ของลุงมีชัย ได้ชะล้างความรู้สึกผิดบาปที่ยังคงเกาะกินอยู่ในใจของบุญรอดจนหมดสิ้น เขารับปิ่นโตนั้นมา แล้วนั่งลงกินข้าวกับลุงมีชัยอย่างเอร็ดอร่อย มันคือมื้ออาหารที่อร่อยที่สุดในชีวิตของเขา อร่อยยิ่งกว่าอาหารเหลาโต๊ะจีนราคาเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆที่เขาเคยกินมา เพราะมันคืออาหารที่ปรุงด้วยเมตตาธรรม หลายเดือนผ่านไป ในงานทอดกฐินประจำปีของวัดท่าบุญ ชาวบ้านต่างก็นำพุ่มกฐินและของใช้ต่างๆ มาถวายวัดกันอย่างคับคั่งเช่นเคย แต่ในปีนี้มีภาพภาพหนึ่งที่สร้างความประทับใจให้แก่ทุกคนที่ได้พบเห็น นายบุญรอด อดีตเถ้าแก่ผู้ยิ่งใหญ่ ได้นำพุ่มกฐินของเขามาถวายเช่นกัน มันไม่ใช่พุ่มเงินล้านเหมือนเช่นเคย แต่เป็นพุ่มผักสวนครัวที่เขาและภรรยาช่วยกันปลูกขึ้นมากับมือ ในกระถางเล็กๆ หน้าบ้าน ผักแต่ละชนิดเขียวสดและงอกงาม แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในการดูแล เขาได้นำพุ่มผักนั้นขึ้นไปถวายแด่หลวงพ่อสาคร ด้วยกิริยาที่นอบน้อมและสงบ หลวงพ่อครับ ปีนี้ผมไม่มีเงินทองมากมาย ผมมีเพียงผักที่ผมปลูกเองกับมือ ตั้งใจจะนำมาถวายเพื่อให้ทางวัดได้ใช้ทำโรงทาน ได้โปรดรับไว้ด้วยนะครับ หลวงพ่อสาครรับพุ่มผักนั้นมาด้วยรอยยิ้มที่เบิกบานยิ่งกว่าครั้งที่ท่านได้รับบาตรสแตนเลสเสียอีก ท่านได้ชูพุ่มผักนั้นขึ้น แล้วกล่าวทำเป็นบทสรุปให้แก่ญาติโยมทั้งหลายว่า สาธุ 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 ญาติโยมทั้งหลายเอ๋ย วันนี้อาตมามีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับทานอันประเสริฐที่สุด ทานที่ไม่ได้วัดกันที่มูลค่า แต่เป็นทานที่เกิดจากเจตนาที่มองไม่เห็น เจตนาที่ผ่านการขัดเกลา ผ่านการชำระล้างกิเลส และเกิดจากหัวใจที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริง ขอให้ทุกคนจงจำไว้เถิดว่า การให้ทานที่แท้จริงนั้น ไม่ใช่การสละวัตถุที่เรามีอยู่อย่างเหลือเฟือ แต่คือการสละกิเลสที่มีอยู่ในใจของเราต่างหาก เมื่อเราให้โดยหัวใจที่ปราศจากความโลภ ความโอ้อวด และความคาดหวัง เมื่อนั้นแม้จะเป็นเพียงผักกำเดียว หรือน้ำเปล่าแก้วเดียว ทานนั้นก็ย่อมมีอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ สามารถนำพาเราไปสู่ความสงบ ร่มเย็นและความสุขที่แท้จริงได้ในที่สุด นายบุญรอดได้เงยหน้าขึ้นมองหลวงพ่อ น้ำตาแห่งความปีติได้ไหลรินออกมา เขาสูญเสียทรัพย์สินเงินทองไปจนหมดสิ้น แต่ในวันนี้เขาได้ค้นพบทรัพย์อันประเสริฐ ที่เงินทองมากมายมหาศาลก็ไม่สามารถซื้อหามาได้ นั่นคือความสงบสุขในใจนั่นเอง